ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับผมน้องว่านเช่นเคยนะครับ จำได้ไหมเกมนี้ Mr. Hopp playhouse ภาคหนึ่ง สรุปคือ ห้ามกระดิตะกี้เราสอนเขาสอนเราแล้ว จะแป๊บนึงควบคุมยาก โอเคไปละ หุบปากสิเด็กเอ้ยโอเค พ่อกับแม่กับลูกเนี่ย ไม่ก็ไม่แปลกนะไอ้กระต่ายดำๆนี่คืออะไร กระต่ายสายพันธุ์ใหม่นะกระต่ายยิ้มด้วย โอเค เงียบเงียบ รำคาญละ ไปทางนี้ดีกว่า โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ เฮ้ โอเคโอเค โอ้ โอ้ ตายมาดิมาดิมาดิ มาดิ Jesus Christ man Jesus Christ รีบไปดีกว่า Jesus Christ ไปไหนต่อ เงียบ Yes โอ้ย go back to bed เหรอ โอ้ยพรพระเจ้าคุณด้วย Mr. Hopp Mr. Hopp ครับ Mr. Hopp ใจเย็นก็ได้ครับ Mr. Hopp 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 Mr. Hopp ครับ ผมมาดีๆก็ได้ครับอย่ามาหลอกผม จังหวะนี้ล่ะ กรรมละกู ไปสิ ย
วันนี้ตอนฉันออนไลน์ก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะเยาะใส่
ตัดต่อ โอเค อยากรู้จังเลยว่าอยู่ตรงนี้ รู้จังเลยว่าใครให้ตุ๊กตากูมาวะ ตาหน้าหลอนเกิน โอเค หายไปไหนแล้วอ่ะไอ้ Mr. Hopp หาย มันมาแล้วจังหวะ กูเร็วไป speed ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ฮอปเอ้ย ตรงนี้ อุ้ยอุ้ย no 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 ไม่ให้แดกไม่ให้แดก แดกกูไม่ได้ มึงไม่มีสิทธิ์แดกกูครับกู Mr. Hopp แดกกูไม่ได้หรอกกูมีพระ แดกกูไม่ได้สิกูมีผ้า กูมีพระ อย่าเข้ามานะ ไอ้ฮอปเอ้ย ให้กูไปกูดไปเกิดเถอะ ไอ้ Mr. Hopp ให้กูไปกูดไปเกิดสักทีเถอะ กูจะไม่ไปจนกว่าไอ้ Mr. Hopp จะมาทางไหนสักทีฮอปแต่ Mr. Hopp จะมาทางไหนวะ ไม่ไปหรอกไปดีก็ตาย
อันนี้เรื่องมอเตอร์ไซค์
ครับ
นึกแล้ว
Mr. Hopp มันมาทางไหนวะ ไม่โผล่ใช่ไหม ไม่โผล่ใช่ไหม ไม่โผล่นั้นกูไปละ ไอ้ Mr. Hopp ก็ตายเนาะ สร้างแบบหนาให้เพื่อนกูให้ตาย ไอ้ Mr. Hopp เอ้ย ยำยืดแคมป์อยู่ตรงนั้นสิ ต้องหลอกล่อ Mr. Hopp โอเคครับ Leave the house ใช่ไหมยอมเลย กูยอมใจมึงเลย ไม่ จำไว้ด้วยไอ้ Mr. Hopp ไม่ใช่ตอนนี้ เชฟหายแล้วกู อย่ามายืนแคมป์กูแล้วกันนะ ชิบกูยอมตาย กำเอ้ย มึงทำให้กูตกใจ โอ้ย ไอ Mr. Hopp ไปสักทีสิ เออ ไปดีหน่อย เฮ้ย Jesus Christ man Jesus Christ ตืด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  ไม่ไปขวดมันจะไปอ่ะ เออ ยอมไป โอเค เฮ้ย แอบไม่ได้สักที โอเคท่านผู้ชมครับจบแค่นี้ก่อน
วันนี้ตอนฉันออนไลน์ก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะเยาะใส่ใครจะไปทนไหวแต่ฉันก็ทน